ทราบยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUCIEN Melodic ด้วยนะครับผมนะวันนี้ตามชื่อคลิป ถ้าคุณเคยฟังเสียงของ YOUNG J น่ะทำไมรู้สึกว่าต้องออกเป็นล่านะครับผมนะการ mix เนี่ยให้ได้รู้สึกว่าเป็นโทนของ YOUNG J นะครับผมแบบ step by step ว่ามันดูกันว่าผมทำยังไงบ้างนะโอเค สวัสดีครับผมชื่อเบสนะหรือที่ทุกคนรู้จักกันนะก็คือ LUCIEN Melodic นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาถอดสูตร mix นะครับผมวิธี mix เสียงร้องให้เหมือน YOUNG J นะว่าทำยังไงนะผมนะสไตล์และ step เนี่ยมันเป็นยังไงนะ YOUNG J เนี่ยเขาจะเน้นเสียงกลางแบบใสแต่มันไม่บาดหูนะครับผมนะด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของเสียงเขาโอเคผมจะพามาดู before after กันว่าเป็นยังไงบ้าง
ที่กูทำมันไม่ง่าย แต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพ ที่กูทำมันไม่ง่าย แต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัดจะพูดอะไรก็พูดไปกูไม่สนใจหรอกข่าวลือ คำพูดมึงไม่มีค่าสักพักกูว่าเดี๋ยวคนก็ลืม ไม่ต้องโทรมากูไม่ให้ยืม
ก็อย่างที่ทุกคนได้ยินไปนะโอเคเราจะมาดูกันเลยว่าในแต่ละ step ที่ผมปรับไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอ่ะอันดับแรกเลยเดี๋ยวมาดูกันที่ Auto Tune แน่นอนผมจะใช้เป็น Auto Tune Pro แล้วครับผมเพราะว่ามันสามารถปรับได้หลายฟังก์ชัน ปรับได้หลายปุ่มนะ Input Type ผมจะเลือกเป็น Auto นะ Key เป็น F minor นะผมก็ปรับตามคีย์ของเพลงเราว่าเพลงนั้นอ่ะ beat นั้นดนตรีนั้นมันเป็นคีย์อะไรก็พยายามปรับให้ตรงนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เสียงเราของเราเข้าคีย์มากขึ้นเป็นเพลงเดียวกันนะ จากนั้นมาดูตรงที่ Need Tune Speed ผมปรับค่อนข้างเยอะเลยเนื่องจากด้วยความเสียงของเขาเนี่ยจะมีค่อนข้าง auto-tune ค่อนข้างเยอะ auto-tune ค่อนข้างจ๋าเลยจะฟังได้เลยว่ามันมีการเปลี่ยนโน้ตที่ค่อนข้างเร็วผมเลยจะจูนเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยนะประมาณสอง Fix Tune เนี่ย ผมจะปรับไว้ที่เก้ามันเหมือนความเร็วที่เราอยากให้ auto-tune มันทำงานเลยไหมยิ่งเราปรับเนี่ยมันก็จะเพิ่มระยะเวลาในการทำงานมากขึ้นนะส่วน Humanize ผมปรับ สิบหก ตรงนี้ มันจะให้ความเป็นเสียงเอกลักษณ์ถ้า ใครปรับเนี่ยจะลองฟังดูได้เลยว่ามันบางทีเนี่ยถ้าเราใช้ auto-tune เยอะเนี่ยมันจะทำให้เสียงเราเป็นหุ่นยนต์แต่ถ้ามีปุ่มเจ้าตัว Humanize เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ยให้เราฟังรู้สึกว่าเพลงไหนเราอยากได้ auto-tune แบบธรรมชาติ auto-tune แบบ clean clean แบบเนื้อเสียงคนปกติน่ะผมก็ลองแนะนำให้ปรับเจ้าตัว Humanize นะครับผมโอเค อ่ะลองฟังมี auto-tune กับไม่มี auto-tune
ที่กูทำมันไม่ง่าย แต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัด
อ่ะปิด
ที่กูทำมันไม่ง่าย แต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัด
อี คิว เนี่ยผมจะใช้เลือกเป็น FabFilter นะครับผมเพราะว่ามันสามารถเลือกค่า Q หรือเลือกเจ้าตัว band อ่ะค่อนข้างได้เยอะเลยแล้วก็ค่อนข้างแคบกว้างนะครับผมและค่อนข้างละเอียดพูดง่ายๆนั่นแหละ ผม low cut เข้ามาที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วแต่เนื้อเสียงของเรา จากนั้น ผมจะฟังย่านความถี่พวกที่มันเป็นเสียงที่ไม่สะอาด ผมจะพูดตลอดทุกคลิปนะ เพราะว่า อี คิว ตัวแรกเนี่ยเราจะคัดออกไปก่อน เราทำความสะอาดเสียงร้องไปก่อนอ่ะย่าน สองร้อย วิธีการหาก็คือเหมือนเดิม เลื่อนขึ้นไปก่อน ดันขึ้นไปก่อนสักนิดนึง แล้วก็ฟังดูว่ามันใช่ตรงที่เราอยากจะต้องการคัดหรือเปล่า
ที่กูทำมันไม่ง่ายแต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไรกันก็ได้แต่ว่าภาพที่ออกมามึงดูโง่จัด
เห็นไหม ฟังแล้วมันรู้สึกอื้อๆนะ มันไม่ชัดนะครับผม แล้วก็จะคัดทิ้งไปซะ
ที่กูทำมันไม่ง่ายแต่กูทำมันได้เหมือนกูโปรจัดมึงจะพูดอะไร
แต่ช่วงประมาณ สองร้อยน่ะ พยายามระวังนะครับผม เพราะบางทีเราคัดเยอะเกินไป หรือว่าเราคัดมากจนเกินไปเนี่ย เนื้อเสียงของเราน่ะ มันอาจหายไปได้ตามนะ มันไม่ใช่แค่แบบว่า เอ้ย ลดย่านบวมอย่างเดียว แต่เนื้อเสียงของเรามันจะหายไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วพยายามฟังแล้วก็เราพยายามคัดอย่าเยอะมากจนเกินไป ให้ฟังเรารู้สึกว่า เฮ้ย ย่านที่มันเป็นย่านบวมเสียงเบสของเราเนี่ย มันค่อยๆโอเคละ มันค่อยกลืนกันกับเสียงเราของเรามันเริ่มชัด มันเริ่มใส อ่ะ จากนั้นย่านประมาณช่วง high mid พอรู้สึกว่ามันเป็นย่านที่อาจจะมาจากห้องของเรา อาจจะมาจากไมค์ของเรานะ มันก็เลยจะคัดพวกเสียงห้อง เสียงสะท้อน เสียงอะไรต่างๆทิ้งออกไป มันจะเป็นเสียงแบบนี้
โปรจัดมึงจะพูด
เห็นไหม
กูไม่สนใจหรอกข่าวลือคำพูดมึงไม่มีค่าสักพักกูว่าเดี๋ยวคนก็ลืมไม่ต้องโทรมากูไม่ให้ยืม
คราวนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัวคอมเพรสเซอร์นะ ผมใช้เป็นเจ้าตัว R-Vox เนี่ย ในการบีบอัดหรือในการคอมเพรสเซอร์เสียงร้องของเรา มันเป็นการดันเสียงร้องออกมาด้านข้างหน้าด้วยนะ เวลาที่เราเพิ่มเจ้าตัว comp ขึ้นมาเนี่ย เสียงของเรามันจะอยู่บน beat มากขึ้น มันจะโดนผลักออกมาข้างหน้ามากขึ้น ซึ่งตัวนี้ผมใช้บ่อยมากนะ ผมเจ้าตัว R-Vox นะ ปรับเจ้าตัว comp ตัวเดียว ตรงเนี้ยมันก็จะบอกว่า gain reduction ว่าเราโดนกดมันไปเท่าไหร่แล้ว อ่ะอันเนี้ยลบสามผมก็แนะนำปรับอยู่ที่ประมาณลบสามถึงลบห้านะ เพราะว่าถ้าอาจจะปรับมากเกินไปนะอาจจะทำให้กดเนื้อเสียงของเราเยอะจนเกินไปได้ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพามาดูคอรัสนะ คอรัสเป็นเสียงยังไง อ่ะฟัง
เหมือนกูโปรจัดมึงดูโง่จัด
อ่ะ มันจะมีความบางกว่า มีความกังวานกว่า ก้องกว่า กว้างกว่าเสียงร้องหลักนะครับผมนะ หลักๆที่ผมใช้ปรับเจ้าตัวคอรัสของเราเนี่ย ผมใช้เป็นเจ้าตัว ซี แอล เอ Vocal นะ อ่ะ มันก็จะมีให้ปรับเบส Timbre Compress Reverb Delay Pitch นะผมในแต่ละโหมดของมันก็จะมีโหมดให้เลือกย่อยเข้าไปอีกว่าเราอยากเลือกใช้แบบไหน จริงๆ ถ้าอธิบายเนี่ยมันค่อนข้างนานนะ แต่หลักการทำงานของมันก็เหมือนเสียงเบส เสียงสูง แล้วก็ Compressor Reverb Delay Pitch อยู่ในตัวเดียวกันนะในปลั๊กอินตัวเดียวกัน เจ้าตัว Pitch เนี่ยผมเลือกเป็นเจ้าตัว Stereo นะ เพราะอยากให้เสียงมันมีความกว้างนิดนึง แล้วก็อยู่เป็น background หน่อย แต่ผมอาจจะไม่ได้เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรมันมาก แล้วก็ ปรับเจ้าตัวย่านแหลมเนี่ยขึ้นมาให้มันเป็นโหมด top นะครับผมให้ลดเสียงเบสลงนะครับผมเพราะว่าเราจะได้ลดเนื้อเสียงของมันไม่ไปชนกันกับเสียงร้องหลักนั่นเองอ่ะ ฟัง
เหมือนกูโปรจัด
อ่ะลองปิด
มึงดูโง่จัด
มา
เหมือนกูโปรจัดเหมือนกูโปรจัด มึงดูโง่จัด กูไม่สนใจหรอกข่าวลือ
ถ้าใครอยากทำเสียงโทนแบบ YOUNG J ด้วยตนเองเนี่ยผมทำ Vocal Preset ไว้แล้ว เพราะว่าเจ้าตัว Vocal Preset เนี่ยใช้งานง่ายนะครับผมเพียงไม่แค่กี่คลิกเนี่ยเสียงของคุณก็จะเปลี่ยนไปเลยทันที เดี๋ยวผมจะลองอัดต่อให้ฟังสักแป๊บหนึ่งนะครับผมใครที่สนใจอ่ะดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ
มึงบอกกูเปลี่ยนไปแต่มึงทำอะไรกูไว้ไม่ลืมแต่มึงทำอะไรว่ากูไม่ลืม
ไม่ต้องโทรมากูไม่ให้ยืม
มึงบอกกูเปลี่ยนไปแต่มึงทำอะไรกูไว้ไม่ลืมลืม แต่มึงทำอะไรไว้กูไม่ลืม มันไม่รักมึงจริงๆหรอกมันไม่รักเหมือนที่มันบอก มันไม่รักมึงจริงๆหรอกมันไม่รักเหมือนที่มันบอกกูได้แต่หวังว่าสักวันมึงจะดูออก กูได้แต่หวังว่าจะดูออก
คลิปนี้ก็จบกันไปนะครับผมอย่าลืมลองเอาไปปรับกันตามด้วยล่ะให้คุณลองไปใช้กันตามดูด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยล่ะนะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อไปนะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไว้กันด้วยนะครับผมนะว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนแบบไหนนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมนะแต่อาจจะไม่ได้ตอบทั้งหมดนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าล่ะ เจอกัน let's go.